สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่เคลื่อนไหวแล้วหลังแชทลับค่ายโผล่สาวเจนนี่ถูกแฉอีกรอบหลังจากที่เพจมัทุสรได้โพสต์ข้อความระบุว่าล่าสุดพูดคุยระหว่างศิลปินและเจ้าของค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นโดยมีเนื้อหาพูดถึงเก้าเกริกพลกันอย่างสนุกปากโดยมีข้อความหยาบคายของเจนนี่ตัวเจ้าของค่ายเองและศิลปินในค่ายที่พิมพ์ต่อว่าเก้าโดยไม่มีผู้ใหญ่คอยห้ามอย่างเช่นไม่น่าเอามาฟีดตั้งแต่แรกเลยหรือไม่ก็เช่นงูพิษยังไงก็เป็นงูพิษดูแค่นี้ก็รู้ว่าโตมากับสังคมแบบไหนถึงได้แย่ขนาดนี้คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคำสั่งจากแม่ใหญ่ห้ามทุกคนพิมพ์โพสต์คอมเมนต์อะไรทุกอย่างขอให้นิ่งและเงียบเอาไว้นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไอเด็กเอี้ยคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณสัตว์คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไม่น่ารู้จักกับมึงเลย ซึ่งล่าสุดทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวซึ่งเป็นการโพสต์สตอรี่ระบุข้อความว่าไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกได้แต่บอกตัวเองว่าให้มีสติและผ่านมันไปให้ได้ในทุกเหตุการณ์นะเราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่เราสามารถทำปัจจุบันและวันต่อๆไปให้ดีขึ้นได้ฟ้าไม่ได้มืดไปตลอดเดี๋ยวมันก็สว่างนะสู้และผ่านมันไปให้ได้นะตัวเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ขอบคุณค่ะ